อริยบุคคลหมายถึงบุคคลผู้เลื่อนระดับชั้นจิตได้แล้วเป็นผู้ไม่ไปเกิดในอบายภูมิอีกแล้วลายทางชีวิตคือนิพพานอย่างเดียวเท่านั้นฉะนั้นสิ่งที่ผู้ปรารถนาจะบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลจะต้องทำคือ 1. พิจารณาเห็นโทษของการผิดศีลพยายามฝึกกายฝึกใจให้คุ้นเคยกับการมีศีล ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าดำรงจิตอยู่ในภูมิมนุษย์ได้แล้ว 2. พยายามรักษาศีลจนรู้สึกเป็นเรื่องปกติของชีวิตรู้สึกละอายและเกรงครัวตอบผลบาปถ้าจะต้องกระทำผิดศีลถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าจิตเลื่อนชั้นจากมนุษย์ไปเป็นเทวดาได้แล้ว 3. พยายามสำรวมอินทรีย์คือตา หูจมูกลิ้นกายใจให้มากเพราะถ้าไม่สํารวมให้ดีการจะรักษาสถานภาพทางจิตให้อยู่ในภูมิมนุษย์หรือภูมิเทวดาเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเวลากิเลสหรืออกุศลจะเกิดก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยช่องทางทั้งหกนี่เอง ฉะนั้นถ้าสามารถสํารวมอินทรีย์ได้การจะเลื่อนระดับจิตขึ้นสู่ภูมิอริยาบุคคลก็ไม่ใช่สิ่งที่เหลือวิสัยแล้ว